เพราะทุกอย่างในโลก
มีเรื่องราวและเรื่องเล่า
กับโลกวิ
วัดพอดแคสต์
อี พี เนี้ยเป็นอีก อี พี นึงที่เราจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องธี่หยดนั่นก็คือเรื่องของปอบตะพวงแล้วก็ศึกเชียงตุงซึ่งถ้าใครไปดูหนังมาแล้วเนี่ยก็น่าจะได้เห็นภาพของศึกเชียงตุงในตอนเริ่มเรื่องเนาะที่เป็นเหตุการณ์ที่ตาพวงเนี่ยได้วิญญาณปอบมาครั้งแรกซึ่งทั้งเรื่องปอบตาพวงแล้วก็ศึกเชียงตุงเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์
เป็นเรื่องที่มีหลักฐานบันทึกเอาไว้ โดยเฉพาะเรื่องศึกเชียงตุงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นสงครามครั้งสุดท้ายที่รบกันระหว่างไทยกับพม่า โดยเกิดขึ้นในยุครัชกาลที่สี่ก็คือประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเพิ่งรู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไทยกับพม่าเพิ่งหยุดรบกันไปเมื่อสมัยรัชกาลที่สี่เพราะว่าในความทรงจำของเราเนี่ยไทยกับพม่าเนี่ยน่าสิ้นสุดการรบกันไปในสมัยยุคกรุงศรีอยุธยาแล้ว
ซึ่งที่จริงเรารบกันยาวนานกว่านั้นมากๆวันนี้เราเลยจะมาเล่าเรื่องศึกเชียงตุงกัน แล้วแอบกระซิบว่าเดี๋ยวตอนท้ายจะเล่าเรื่องปอบตะพวงด้วย
แล้วทำไมต้องแอบกระซิบด้วยอะตอนนี้ต่อจะให้กระซิบหรือพูดเท่ากันเสียงก็เท่ากัน
มันเป็นการเล่นสมบัติสำนวน
อ๋อแล้วสมบัติเมธานี
อันนั้นพระเอกยอดนิยม
อันนี้ต้องตบว่าหลีอรัญญา
ทั้งเรื่องแสดงว่าเรื่องกำนันถึก
ตอนจบ
พระเอกตาย
เด็กนักเรียน
ร้องไห้กันละงม อันนั้นครูบ้านนอกปิยะตระกูลลาดทำการแสดง
อ่ะพูดจบซะแล้วแผ่นนี้ยาวไปเลย
ถ้างั้นเอาเรื่องอื่นดีกว่าต้องเสือภูเขา อันนี้คือครบทั้งตับแล้ว
อืมก็เข้าเรื่อง
ครับ กลับมาที่เชียงตุงของเรากันก็คือ
คือมันจะมีสัก อี พี ไหมที่แบบเราไม่มีมุกนะค่อมมาอะไรเงี้ย
คือเป็นตลกในดวงใจจริงๆ เราก็จะมาเล่าเรื่องศึกเชียงตุงกัน เป็นสงครามที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนนิดหนึ่ง เกิดขึ้นในช่วงปลายรัชกาลที่สามต่อต้นรัชกาลที่สี่ เราไปเริ่มจากเมืองเมืองหนึ่งก่อนชื่อเมืองเชียงรุ่ง เมืองเชียงรุ่งเนี่ยอยู่ในดินแดนที่เรียกว่า สิบสองปันนา สิบสองปันนานี่คือพื้นที่รอยต่อระหว่างเขตอิทธิพลล้านนา พม่าแล้วก็จีนเป็นเหมือนสามเหลี่ยม ดินแดน สิบสองปันนาเนี่ยเป็นดินแดนที่อยู่ในจุดการค้าและยุทธศาสตร์ที่สำคัญระหว่างสามเมืองใหญ่ก็คือ อินเดีย พม่าแล้วก็จีนมันเกิดอะไรขึ้นมันทำให้พื้นที่ตรงนี้มีความสำคัญมากๆเมืองเชียงรุ่งเป็นหัวเมืองเอกของดินแดน สิบสองปันนา ในยุครัชกาลที่สามเนี่ยเป็นช่วงที่เมืองเชียงรุ่งอยู่ภายใต้การปกครองของพม่า ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดการแย่งชิงอำนาจกันในหมู่ผู้ปกครองเมืองเชียงรุ่ง ก็เรียกว่าทำสงครามแข่งแย่งอำนาจกัน บางส่วนของพวกเจ้านายพวกนี้เนี่ยหนีไปพึ่งจีน บางส่วนก็หนีไปพึ่งพม่า และกลุ่มของเจ้าอุปราชได้พาแม่และน้องสาวเนี่ยหนีเข้ามาในดินแดนหลวงพระบางซึ่งเป็นอาณาเขตของประเทศไทยในยุคนั้นและก็มีชาวเชียงรุ่งอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยหนีมาอยู่ที่เมืองน่านซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเนี่ยก็โปรดอุปถัมภ์รับคนพวกนี้เอาไว้ ตอนนั้นเนี่ยรัชกาลที่สามก็เห็นแล้วว่าในเมื่อมีชาวเชียงรุ่ง หนีมาพึ่งบารมีไทย ก็เป็นโอกาสที่เหมาะสมว่าไทยเราน่าจะแผ่อิทธิพลปกครองเหนือเมืองเชียงรุ่ง แต่มันติดอยู่นิดนึง ก็คือตอนนั้นเนี่ยพม่าใช้เมืองเชียงตุงเมืองเชียงตุงเป็นของพม่านะใช้เมืองนี้ในการปกครองเชียงรุ่งแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเชียงรุ่งด้วยถ้าไทยในเวลานั้นเนี่ยจะแผ่อิทธิพลปกครองเชียงรุ่งก็จำเป็นจะต้องตีเมืองเชียงตุงให้ได้ซะก่อน
แต่ดูแล้วเชียงตุงก็ไม่น่าจะใช่เมืองที่ตีได้ง่ายเพราะเราได้ยินมาว่ามีการรบเกิดขึ้นหลายครั้ง
เมืองเชียงตุงเนี่ยตั้งอยู่บนที่สูงแล้วมีภูเขาล้อมรอบ อยู่ระหว่างแม่น้ำสำคัญสองสายคือแม่น้ำสารวินกับแม่น้ำโขง ตัวเมืองเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีมากๆแล้วโดนล้อมรอบไว้ด้วยกำแพงสองชั้นสลับกับคูเมือง ข้าศึกจะตีได้ยากมากๆเลยแล้วเส้นทางในการเดินทางไปเชียงตุงเนี่ยค่อนข้างทุรกันดารกว่าจะเดินทัพไปถึงได้เนี่ยต้องใช้เวลานานมากๆในเวลานั้นรัชกาลที่สามก็โปรดให้เกณฑ์ทัพหัวเมืองฝ่ายเหนือทั้งเชียงใหม่ลำพูนลำปางก็น่าจะเป็นบรรดาญาติๆของแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางทั้งหลายนั่นแหละ
คือมันอดไม่ได้จริงๆยิ้มปูมาแล้วอะ
ต้องเอาสักนิดหนึ่ง ใช่ ก็เกณฑ์ทัพหัวเมืองหน่อย <laughs> หัวเมืองหนอเลยอันนี้เหนือและ เกณฑ์ทัพหัวเมืองเหนือในตอนนั้นโดยให้พระยามหาอุปราชเมืองเชียงใหม่เป็นแม่ทัพใหญ่ยกทัพไปตีเมืองเชียงตุงในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ยกไปล้อมเมืองได้แล้วในเวลานั้นเนี่ยบรรดาเจ้านายฝ่ายเหนือเนี่ยไม่มีความสมัครสมานสามัคคีกันต่างคนต่างรบต่างคนต่างทำสงครามทำให้ราชการสงครามครั้งนั้นออกมาไม่เต็มที่และเราก็ไม่สามารถตีเมืองเชียงตุงได้ในครั้งนั้น
เท่ากับว่าเนี่ยคือศึกครั้งแรกของเชียงตุงซึ่งก็ยังไม่รู้ผลแพ้ผลชนะถูกปะ
ใช่ก็ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะกันแต่เหตุการณ์หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมในหลวงรัชกาลที่สามเสด็จสวรรคตทำให้เกิดความวุ่นวายที่กรุงเทพก็เลยพักเรื่องการตีเมืองเชียงตุงไปจนถึงสมัยรัชกาลที่สี่
ซึ่งพอรัชกาลที่สี่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์เนี่ยก็ได้สานต่อรัชกาลที่สามในการทำศึกเชียงตุง
ใช่ในยุครัชกาลที่สี่เนี่ยเจ้าฟ้าแสนหวีสามารถยึดอำนาจปกครองเมืองเชียงรุ่งได้สำเร็จ
ตอนเรียนนี่เคยถามครูไหมว่าทำไมถึงแบบชื่อแบบเจ้าฟ้าแสนหวี
อันนี้ผมไม่เคยถามนะแต่ก็คิดเอาเองเล่นๆว่าน่าจะปลูกกล้วยเยอะจนมีจำนวนหนึ่งแสนหวี
แต่จะคิดอะไรหรือป่ะมีหวีอยู่บนหัวแสนนั้น
โอ้โหสงสัยจะเขาเรียกว่าอะไรนะดัดผมอะ แบบ
อันนี้อันนี้เราดูจับจวงป่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นแบบหยอกหยอกขำๆเจ้าฟ้าแสนหวีเนี่ยได้ทำการปกครองเมืองเชียงรุ่งได้สำเร็จก็ส่งสารมาหารัชกาลที่สี่ขอบรรดาท้าวพระยาและขุนนางชาวบ้านที่เคยมาพึ่งไทยในยุครัชกาลที่สามที่เราเล่าไว้ ขอให้กลับไปอยู่เมืองเชียงรุ่งโดยสัญญาว่าทุกสามปีจะแต่งเครื่องราชบรรณาการดอกไม้เงินดอกไม้ทองเข้ามาถวายรัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่ท่านก็ดำริว่าอยากจะแผ่อิทธิพลปกครองเมืองเชียงรุ่งเหมือนสมัยที่รัชกาลที่สามเคยทำ
ก็คืออยากจะสานต่อแหละ
ใช่แต่มันติดนิดเดียวแหละ มันติดเมืองเชียงตุง
เท่ากับว่าก็ต้องไปตีเชียงตุงกันอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต่อให้เราครองเชียงรุ่งได้เนี่ยไม่มีหลักประกันว่าเราจะครองได้ถ้าไม่รีบจัดการเมืองเชียงตุงให้มันแตกไปซะก่อนตอนนั้นรัชกาลที่สี่ใช้คำว่าอยากจะทำสงครามให้ไม่น้อยหน้าพวกพม่าสักหน่อยอ่ะก็มีความแบบอยากจะสู้กันสักตั้งหนึ่ง
เนี่ยถอดสลักคำนี้มาแสดงว่าสมัยก่อนนะพม่านี่เก่งมากเลยนะ
ถูกเพราะพม่ารบเก่งจริงๆ เวลาไทยจะรบกับพม่านี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นนักรบชาญสนามมากๆรัชกาลที่สี่เราเคยรู้มาว่าท่านเนี่ยเป็นคนหัวคิดก้าวไกลติดตามข่าวสารก่อนจะตีเชียงตุงนี่ท่านไม่ได้ยกทัพไปง่ายๆนะท่านตามข่าวรอบโลกก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าจะตีเชียงตุงเนี่ยคนที่จะขวางทางมากที่สุดคือพม่า ท่านก็ตามข่าวอ๋อพม่ารบกับอังกฤษอยู่ อ่ะอีกอันหนึ่งที่จะรบกวนเราได้คืออะไรจีนตอนนั้นจีนก็ติดสงครามปราบกบฏอยู่ ท่านก็ส่องสถานการณ์ในดินแดนสิบสองปันนาอื่นๆว่าตอนนั้นบ้านเมืองยังอ่อนแอ โอ้โอกาสนี้เหมาะสมมากถ้ายกไปตีเมืองเชียงตุงยังไงก็สำเร็จ
ก็เท่ากับว่าครั้งนี้เรียกได้ว่า รีเสิร์ชข้อมูลมาแน่นแล้วก็วางยุทธวิธีเนี่ยแน่นกว่าสมัยครั้งรัชกาลที่สามก็มีแววว่าศึกครั้งนี้เราอาจจะชนะเป็นแม่นมั่นก็ได้
รัชกาลที่สี่ท่านก็หมายใจให้เป็นอย่างนั้นดำริจะตีเมืองเชียงตุงแล้วรัชกาลที่สี่ก็โปรดให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิทหรือเรียกสั้นๆว่ากรมหลวงวงศา
อันนี้สั้นแล้วเหรอ
สั้นแล้ว <laughs> เป็นแม่ทัพใหญ่คุมทัพกรุงเทพเมืองแพร่เมืองน่านเมืองหล่มสักยกทัพไปตีเมืองเชียงตุงทางหนึ่งอีกทางหนึ่งให้เจ้าพญายมราชเสนาบดีกระทรวงพระนครบาลคุมกองทัพหัวเมืองล้านนาทั้งเชียงใหม่ลำพูนลำปาง ยกไปอีกทางหนึ่งเพื่อไปตีเชียงตุงตอนนั้นคือปี สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า
ซึ่งคนที่ไปร่วมรบก็คือแม่ติ๋ม
แม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางอาจจะเป็นญาติๆกันเหมือนเดิมก็ขอให้ได้อีกกันสักนิดหนึ่ง
<laughs>
โดยกองทัพทั้งสองเนี่ยก็ยกทัพไปถึงเมืองเชียงตุงแล้วก็ตั้งล้อมเมืองไว้ในสามวันแรก การสู้รบเนี่ยเป็นไปดุเดือดมากเพราะว่าทหารเชียงตุงเนี่ยยกออกมาโจมตีฝ่ายทหารไทย มีการมาโอบล้อมพวกเราที่ตั้งค่ายอยู่แล้วก็เอาปืนใหญ่ยิงใส่ทหารไทยครั้นทหารไทยจะยิงปืนใหญ่สวนใส่ไปบ้างเนี่ยยิงไม่ถึง
เพราะว่าอยู่สูง
ใช่เมืองเชียงตุงอยู่บนที่สูง ทหารไทยก็ทำการล้อมเมืองเชียงตุงอยู่เป็นเวลาเจ็ดวัน ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ประกอบกับเสบียงอาหารเริ่มขาดแคลนเลยต้องถอยร่นกองทัพมาตั้งหลักใหม่ที่เมืองเชียงแสน
แล้วอย่างนี้ก็แสดงว่ายังไม่สามารถวัดได้ว่าใครแพ้ใครชนะถูกไหม
ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะ
เพราะว่ามันยังไม่สิ้นศึก
สงครามยังไม่จบการรบครั้งนี้เห็นว่าล้อมเมืองแค่เจ็ดวันเสบียงอาหารเริ่มขาดแคลนแล้วแสดงว่ายังมีความบกพร่องในการเตรียมการรบ กองทัพไทยก็เลยถอยมาตั้งมั่นอยู่บริเวณหัวเมืองเหนือยังไม่กลับกรุงเทพนะเตรียมจะย้อนไปตีเชียงตุงใหม่แต่ว่าต้องวางแผนการรบให้รัดกุมดีกว่าเดิม
ครั้งที่หนึ่งเป็นเพราะว่าเจ้านายในหัวเมืองต่างๆเนี่ยไม่สามัคคีกันครั้งที่สองอาจจะเรียกได้ว่าเราเตรียมตัวไปได้ไม่ดีเท่าที่ควรคือมันเป็นเรื่องที่อาหารไม่เพียงพอด้วยแล้วก็ยุทธวิธีด้วยเราคิดว่าครั้งที่สามเนี่ยมันน่าจะต้องเตรียมตัวไปแน่นกว่าครั้งที่หนึ่งและสองและก็น่าจะต้องมีแววที่จะต้องชนะแล้วปะ
ในครั้งที่สามเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่โปรดให้เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์บุญนาค ขึ้นมาปรึกษาข้อราชการกับกรมหลวงวงศาธิราชสนิทว่าให้วางแผนการรบให้รัดกุมกว่าเดิม ท่านั้นกรมหลวงวงศาธิราชสนิทเนี่ยท่านก็เลยเตรียมการรบอย่างใหญ่เลยคราวนี้แต่ก็เจออุปสรรคปัญหาคือท่านเนี่ยอยากได้กำลังพลให้เยอะขึ้นในการไปตีเมืองเชียงตุง แต่ท่านเกณฑ์ทหารเพิ่มไม่ได้เพราะเขาลือกันปากต่อปากว่าไอ้ทหารที่โดนเกณฑ์ไปรบที่เชียงตุงเนี่ยมันลำบากมันมีไข้ป่าเสบียงอาหารไม่พอเพราะฉะนั้นเวลาไปเกณฑ์ทหารเนี่ยชาวบ้านหนีกันหมดเลยได้จำนวนทหารมาไม่มากเท่าที่ควรแล้วมันก็มีอุปสรรคเพิ่มอีกก็คือเวลานั้นเนี่ยสงครามที่พม่ากับอังกฤษรบกันอยู่เริ่มเบาบางลง
ก็เท่ากับว่าพม่าจะว่างมากขึ้นและมาช่วยทางนี้
ใช่พระเจ้ามินดงก็เลยโปรดให้ส่งกำลังทหารมาเสริมที่เมืองเชียงตุงด้วย
มินดงชื่อเกาหลีมากนะ
มีความคล้ายอยู่เหมือนกัน ซึ่งฝ่ายไทยก็ไม่ยอมแพ้ยกทัพย้อนไปอีกครั้งหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก โดยกรมหลวงวงศาเนี่ยยกทัพไปทางหนึ่งและเจ้าพญายมราชคนเดิมนั่นแหละก็ยกไปอีกทางหนึ่งให้ไปบรรจบกันที่เมืองเชียงตุงแต่คราวนี้นี่เจออุปสรรคใหญ่สุดๆเลยก็คือ มันเกิดฝนตกหนักอย่างที่เราเล่าอะว่าทางไปเชียงตุงมันกันดารมากๆทำให้กองทัพของเจ้าพญายมราชเนี่ยไม่สามารถเดินทางต่อไปตีเชียงตุงได้ กองทัพของกรมหลวงวงศาต้องยกไปลำพังแล้วไปล้อมเมืองเชียงตุงเองล้อมอยู่ยี่สิบเอ็ดวันไม่สามารถตีเมืองเชียงตุงได้แล้วพอฝนตกหนักเกิดอะไรขึ้นเกิดโรคระบาดในกองทัพไพร่พลเริ่มล้มตายทำให้ในที่สุดเนี่ยกรมหลวงวงศาธิราชตัดสินใจถอนทัพออกมา และศึกเชียงตุงครั้งนี้ถือว่าเป็นสงครามครั้งสุดท้ายที่ไทยรบกับพม่าเพราะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้รบกันอีกเลยจนกระทั่งพม่าตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษในที่สุด
เท่ากับว่าศึกเชียงตุงเนี่ยเป็นศึกที่ไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครแพ้ใครชนะถึงแม้จะเห็นอย่างชัดเจนว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำและไม่สามารถเข้าใกล้คำว่าตีเชียงตุงได้เลย
ใช่แล้วก็ กลายเป็นสงครามครั้งสุดท้ายที่ถูกบันทึกเอาไว้ว่าไม่มีใครแพ้ใครชนะแม้จริงๆแล้วอาจจะยอมรับกันไกลๆได้ว่าเราก็เพลี่ยงพล้ำจริงๆ
ทีนี้เรามาที่เรื่องของปอบตาพวงกันบ้างซึ่งหลายคนอ่ะอาจจะสคิปมารอฟังตอนนี้แหละ คือ ในเรื่องเนี่ยบอกว่าตาพวงเนี่ยไปได้วิญญาณปอบมาในครั้งที่ออกไปรบที่ศึกเชียงตุงเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหม
อย่างที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่า ศึกเชียงตุงมีจริงปอบตาพวงมีจริง แต่ไม่มีหลักฐานว่าปอบตาพวงเคยไปรบในศึกเชียงตุงนะ แต่ในชีวิตจริงปอบตาพวงก็มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับศึกเชียงตุงนี่แหละ
ซึ่งเรื่องของปอบตะพวงเนี่ยถูกบันทึกไว้ในหนังสือวชิรญาณวิเศษว่าปอบตะพวงเนี่ยเป็นปอบตัวแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่ถูกบันทึกเอาไว้
ใช่โดยหนังสือวชิรญาณวิเศษเนี่ยคือหนังสือที่ออกในสมัยรัชกาลที่ห้าโดยหอพระสมุดวชิรญาณจะเป็นเรื่องแนวประวัติศาสตร์โบราณคดีศาสนาความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีเรียกว่าเป็นปกิณกะเล็กๆย่อยๆแล้วออกหลายเล่มมากๆโดยเรื่องปอบตาพวงเนี่ยปรากฏในชื่อตอน อำนาจผีปอบอยู่ในหนังสือวชิรญาณวิเศษเล่มที่แปดแผ่นที่สิบเล่าว่าตาพวงน่าจะเป็นชาวลาว ล่องแพมาขึ้นที่วัดปากฝางเมืองอุตรดิตถ์ตอนที่มาขึ้นเนี่ยก็มาอาศัยพื้นที่ว่างๆของวัดเนี่ย ปลูกกระท่อมอยู่อาศัย ในหนังสือวชิรญาณวิเศษก็บรรยายไว้เหมือนกันว่าลักษณะของตาพวงเนี่ยเป็นคนที่ผมขาวทั้งศีรษะ ผิวเนี่ยค่อนข้างเกลี้ยงเกลาผิดปกติแล้วก็มีลักษณะท่าทางค่อนข้างอาจหาญนิดหนึ่งหลังจากตาพวงย้ายมาอยู่ในชุมชนนี้ได้ไม่นานมันก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นคือมีคนสามคนป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุอาการจะเป็นอาการแบบเสื่องซึมเหงาหงอยผิดปกติขึ้นมา คนสมัยก่อนก็เลยไปตามหมอผีมาดูหมอผีบอกว่าอ๋อสามคนเนี้ยโดนปอบเข้า
นี่มันพล็อตหนังไทยสมัยก่อนมากเลยนะ
เรียกว่าหนังไทยเอามาจากเรื่องจริง พอบอกว่ามีปอบเข้าขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านก็ต้องเพ่งเล็งไปที่ตาพวง
เพราะว่าตาพวงเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่นานซึ่งก่อนหน้าที่ตาพวงจะมาอยู่เนี่ยหมู่บ้านของเราอยู่ด้วยความผาสุกสงบสุขดีแต่พอตาพวงมาเท่านั้นแหละ
แสดงว่าแกต้องเป็นปอบก็เลยยกพวกกันไปเผากระท่อมของตาพวงซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยชาวบ้านก็เผากระท่อมตาพวงแล้วจับตัวตาพวงไว้จะเอาไปให้ทางการสอบสวนแต่ว่าตาพวงเนี่ยหนีหายไปได้แล้วก็ไม่มีใครพบเจอตัวแกอีกเลย
ซึ่งถ้ามองตามหลักความเป็นจริงนะมองได้หลายทางเลยหนึ่งตาพวงเนี่ยเป็นปอบจริงๆแล้วก็ไปกินสามคนนั้น สองจริงๆแล้วตาพวงไม่ใช่ปอบมันแค่เป็นจังหวะประจวบเหมาะที่พอตาพวงมาแล้วเกิดเรื่องแล้วตาพวงอ่ะสุดท้ายก็เป็นเพียงแค่แพะรับบาปของเรื่องนี้
แต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือและถือกันว่าตาพวงเป็นปอบตัวแรกที่ประวัติศาสตร์บันทึกเอาไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือสมัยก่อนเนี่ยความรู้ทางการแพทย์ยังไม่ทันสมัย เวลาคนมีอาการผิดปกติขึ้นมาก็เดากันไว้ก่อนว่าผีเข้าปอบเข้าแล้วเคราะห์มันก็ไปตกกับตะพวงในที่สุด
เอาจริงๆเราไม่คิดนะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในหนังอ่ะจะเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ที่เอามาเล่าได้ยาวขนาดนี้ทำให้เห็นเลยว่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์เนี่ยแทรกอยู่ในแทบจะทุกมิติของชีวิตมนุษย์
เรียกว่าทุกอย่างในโลกนี้มีประวัติศาสตร์ถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์ของประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะสามารถทำความเข้าใจได้เกือบทุกสิ่งในโลกนี้
ก็เหมือนกับคอนเซปต์ของรายการของเราแหละที่บอกไว้ว่า
เพราะทุกอย่างในโลกมีเรื่องราวและเรื่องเล่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการโลกวิวัฒน์และช่อง Peepzdoc ด้วยนะคะแล้วก็สามารถไปติดตามเราสองคนค่ะได้ที่รายการเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนทางช่องไทยรัฐสตูดิโอค่ะ
แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากให้เรานะครับเล่าเรื่องอะไรเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ
และก็สามารถกดแตงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนและทีมงานได้ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกแตงเลยนะครับที่ส่งเข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเรา
และนี่ก็คือโลกวิ
วัดพอดแคสต์